คิดดูให้ดีถ้าคิดที่จะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะตกแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าท้อ ว่าได้หากใครเธอ หนาวเป็นหนาว ให้เธอมาไป ร้อนมัน ให้เธอมาไปเธอคิดน่าอายไกลเกลียดฉัน ฉันคือสิ่งใดที่ไม่มีใครใช้มัน อยากจะพูดมา
วินแอบเต้นวินแอบเต้น วินไปแอบเต้น มีอีกไหม
ไปนะคะอ่าช่างหน้าผมของเรา
สนุกมากเลยค่ะวันนี้
ขอฟังหน่อยครับ เอ๊ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับขอด้วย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 
ขอ พี่กินพี่กิน
พี่กินพี่กินพี่กินมา
ถ่ายรูปกันนะครับ
นะครับหนึ่งสองสาม
ไอโฟนอ่ะมันกดซูมไกลได้มึง ขอฟังหน่อยครับ
สุดรอ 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 สุดรอ
It's the motherfucking Eagle Double G. It's the motherfucking Eagle.
ที่เรามาถึงเนี่ยนะมีเล็งๆไว้ไหมว่าอยากจะซื้ออะไรบ้างดี
จริงๆ ตอนนี้ผมเล็งหูฟังครับ เพราะว่า
หูฟังทำไมล่ะทำไม
ใช่หูฟัง เพราะว่าหูฟังอันเก่าผมเนี่ยแบตมันเสื่อม
อ่า
ก็เลยกำลัง
อ๋อ
แล้วทำไมแบตเสื่อมไม่ซื้อแบตใหม่
หา
อ่า
มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอครับ
ไม่รู้ เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
เขาเขาเขาอยากได้หูฟังคุณก็ซื้อให้เขาสิ
อุ้ยแพงอ่ะ
สลับสลับกันซื้อไง
ซื้อนาฬิกาให้ได้ปะล่ะ
เฮ้ยเราฉลาด อันนี้คุณ อ่ะหนึ่งก็คืออยากได้หูฟัง
เออ
ครับผม
เออ
อยากได้หูฟังครับ
อ่ะอยากได้อะไรอีกอยากได้อะไรอีก
จริงๆ อยากได้ต้นคริสต์มาสครับตอนนี้
เหรอคือเอาไว้ตกแต่งที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอาไว้ตกแต่งที่บ้าน
อะไรนะ เอาเอากี่ต้นนะฮะ
โอ้โห
ต้น เดี๋ยวต้นคริสต์มาสนะครับไม่ใช่เสาหลักกิโลซื้อให้เขาอันนี้คือไม่ต้องที่เขาอยากได้ก็ได้อยากสิ่งที่เราอยากจะให้เขา
เงินสด เงินสด
ซื้อของผ่านลาซาด้าเขาไม่มีส่งเงินสดค่ะ
เอ่อรองเท้าเรื่องเขาชอบรองเท้า
อ่า
พอได้พอได้
พี่ว่าอยากซื้อรองเท้าให้เขา
ใช่ ว่าจะซื้อรองเท้าให้เขาแล้วกัน
อ่า
เป็นอะไรที่ซื้อแล้วได้ใช้แน่ๆครับ
เออ
อืม
รองเท้า
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีมันมีรองเท้าที่แบบเขียนชงเขียนชื่ออะไรก็มีนะเออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่แน่ใจ จริงๆไม่ต้องมีชื่อดีกว่าเผื่อเวลาผมยืมเราจะได้
ใช้ด้วยกัน คุณผู้ชมคุณผู้ชมเขาใช้รองเท้าด้วยกันก็
แน่นอนครับ
ง่ายๆก็คือ
มันจะมันจะไม่ใช้ด้วยกันได้ไงพี่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปไม่เตรียมรองเท้าขาวมานะไอ้นี่เอาละพี่เอาให้ผมคูณ
ครับเฮ้ย เมื่อเราตอบไม่ได้นะครับก็ต้องมีบทลงโทษแน่นอนนะครับ
ผมมีหัวใจเป็นของตัวเองครับ
เอามี อ่ามีหัวใจของตัวเองแล้วอ่ะ แปะตรงไหนดีครับเฮ้ย แปะตรงไหนวะ โอ้ย
ครับผม วันนี้ผมว่าผมจะเอาหัวใจแต่งกางเกงเขาซะหน่อย
แปะ เออ ให้ให้
โอ้ไม่ต้องมามองข้างหน้าเลย
โอเคแม่เลือกตำแหน่งนะโอเคตอนนี้
มีตังค์ไม่ซื้ออะไรเองบ้างเลย ทำงานได้เท่ากันทุกวันต้องซื้อให้มันอีกใช่ไหม
ไม่ ถ้าถ้าถ้าเป็นพี่พี่จะตอบว่าซื้อเองมันไม่ฟินอยากได้จากไบร์ทฟินกว่า
ฟรีสิของฟรี
ฟินแน่นอนอ่ะถูกต้อง แปะตรงไหนดีครับเฮ้ย ใช่หรือเปล่านะ โอ้ย
ครับผมวันนี้ผมว่าผมจะเอาหัวใจแต่งกางเกงเขาซะหน่อย
แต่
เออไม่ต้องมามองข้างหน้านะครับ เออไม่ต้องมามองข้างหน้านะครับ
โอเค แม่เลือกตำแหน่งนะโอเคตอนนี้ลูกอะไรจะบอกเขาก่อนที่เขาจะดีดมะกอกคุณไหมครับ
นี่ปานีแล้วเมื่อเช้าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ตีน้ำผากผมบอกพี่น้ำผากเยอะไปไปดีนิ้วพอ
อ่า
อ๋อ
เป็นห่วงแล้วรู้ว่า
โอ้
เป็นห่วง
จะมาด้วย ห่วงแล้วครับ
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
เอามือมาเราต้องเรามีหลายเกมนะ
ไม่มี ไม่แพ้แล้ว
โอเค แป๊บนึงนะ พอผมยืนอยู่ตรงนี้ขอให้คู่ ไม่ใช่แล้ว เตรียมไว้หมดแล้วชอบในใส่สีขาวนะขอให้คนทั้งคู่นะครับรักกันเป็นนานๆนะครับ หนึ่งสองสามโอ้
โอ้
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมครับ
ไม่โดน
ตั้งใจหรือว่าพลาด
พลาด
ก็คือจะไม่ไม่ต้องกินช็อกโกแลตก็ไม่ต้องกินวานิลาก็ไม่กินไบร์ทอย่างเดียว เรื่องอะไรเรื่องอะไรตอบผิดตอบผิดนะครับยังมีสามคะแนน
นี่ไง
ครับผม
ปกติ
อร่อยมาก
วินเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนไบร์ทอ่ะเป็นคนชอบวิน
เออ
ไปเอา ไปเอามาจากไหน
แม่อันนี้ดีมาก
คิดคิดเมื่อกี้เลย เตรียมไว้นานแล้วด้วย แต่ว่าไม่มีช่องจะพูด โชคดีจังวินพูดเรื่องกินมา
ครับผม
กูได้ไปหนึ่งดอกเลยเว้ย
ชงเข้มๆอ่ะปรบมือให้คุณแม่ปรบมือให้คุณแม่นะ นักชงมืออาชีพนะครับผม
นักชงมืออาชีพ
ตกจากงานพิธีกรเมื่อไหร่ก็คือบาริสต้าทันที
ใช่บาริสต้า หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คุณจะให้เขาถอดกันบนเวทีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยปกปิดไข่เค็มไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอตัวไปล้างแป๊บนึงนะ
ผมผมอยาก